วิตอย่าลืมว่าขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงผึ้ง ความเกียจคร้านคือมารร้ายที่จะทำลายหรือว่าจมชีวิตเรา บุคคลผู้ปราศจากความวิริยะอุตสาหะและประกอบกิจที่ยังประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมแล้ว แม้จะมีอายุยืนยาวเพียงใดก็หาประโยชน์อะไรไม่ ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า บุคคลใดมีความเกียจคร้านเพียรกระทำในสิ่งที่ไม่ดีงาม แม้มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีก็สู้ชีวิตเพียงวันเดียวของคนที่ปรารภความเพียรอย่างมั่นคงไม่ได้ 3. ฟุ้งเฟ้อ คำว่าไม่พอกินพอใช้หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องกู้หนี้ยืมสินเขาเหตุหนึ่งก็เกิดจากความไม่รู้จักพอดี ที่เรียกว่าฟุ้งเฟ้อ ทำหน้าใหญ่ใจเติบขาดความสันโดษหรือว่าความพอดี ถ้ารู้จักพอจะก่อสุขทุกสถานจงพอใจตาม